สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยฮะวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 สุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขัน World Superbike นะครับเป็นสนามเปิดซิงใหม่ล่าสุดที่อินโดนีเซียด้วยนะฮะตารางเวลาแข่งขันผมก็ได้โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนของ YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage 2 เพจก็คือ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์แล้วก็ Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะไปติดตามไปเซฟไปบันทึกจะดีมากก็คือช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่าสนามนี้เป็นสนามสุดท้ายของ World Superbike กันแล้วแล้วก็ใครที่ชื่นชอบ F1 นะครับสุดสัปดาห์นี้ก็มีการแข่งขันที่สนามโลเซลกาตาร์นะฮะ ก็เวลาไม่ดึกนะประมาณ 3 ทุ่มตารางเวลาผมก็ได้โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนของช่อง YouTube F1 Thailand ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามด้วยเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปลงคลิปในช่อง F1 กันต่อนะฮะทุกคน แต่เนื่องด้วยนะครับในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือจะมาพูดถึงเรื่องของ World Superbike เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้จะตัดสินแชมป์โลกกันแล้วและจะเป็นสนามสุดท้าย ดังนั้นมาทำความรู้จักสนามนี้มา วิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรให้ได้ตามต่อบ้างสำหรับรายการชิงแชมป์โลกรายการนี้นะฮะทุกคนสำหรับสนามนี้ก็เปิดซิงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะมันดาลิก้า circuit ที่เกาะลอมบอกประเทศอินโดนีเซียฮะ ก่อสร้างกันมาก็นู้นนะตั้งแต่ 5 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับเพิ่งที่จะมาเสร็จสิ้นเอาในแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ มีการไป เปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็มาเปิดงานเองนะฮะก็คือ คุณโจโควิโดโดนะฮะมาเปิดงานเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาสนามนี้ก็เป็นสนาม street race แห่งแรกนะครับของ MotoGP ในยุคนี้ จริงๆจะว่าไปแล้ว MotoGP หรือว่ารายการแข่งขันชิงแชมป์โลกอื่นเนี่ยก็มาจัดนะครับใน อินโดนีเซียเนี่ยนู้นนะตั้งแต่ยุคกลางยุค 90 ใครยังทันอยู่บ้างฮะ แข่งขันกันล่าสุดก็คือปี 1997 นะครับพ่อหมอฮะวาเลนติโน รอสซี่ก็เคยมาชนะที่นี่ด้วยนะครับด้วยรถตอนนั้นแกลงแข่งในรุ่น 125 ซีซีครับก็มาเป็นแชมป์สนามนี้ด้วยสนามเซตุน เพื่อนๆที่ดูมาอย่างยาวนานน่าจะพอจำสนามนี้ได้จำได้กันไหมฮะ <laughs> หรือว่าจะมีแต่น้องๆแล้วตอนนี้ ก็สนามเซตุนก็เป็นสนามที่อยู่ใกล้ๆจาการ์ตานั่นแหละนะฮะใกล้ๆกรุงจาการ์ตาแต่ ก็ไม่ได้มีการทำอะไรใหม่ขึ้นมานะฮะก็ปล่อยแต่จริงๆก็ใช้ลงแข่งใช้อะไรแต่มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเก่ามันไม่ได้รับการบูรณะเท่าที่ควร แต่ในส่วนของสนามแห่งนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่ทางรัฐบาลของอินโดนีเซียภูมิใจนำเสนอฮะเพราะว่าสนามที่นี่นะรัฐบาลเขาบริหารจัดการเสร็จสรรพเลยครับ เรียกว่าตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวด้วยนั่นแหละในส่วนหนึ่งก็เลยมีงบประมาณมาจัดสรรตรงนี้ให้นะครับไหนๆก็จะทำแล้วก็เลยทำใหม่ไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปแบบว่าต่อเติมของเก่าก็คือเซตุนนะครับซึ่งเคยเป็นสนามแห่งชาติในเมื่อก่อนเนี่ย ก็เลยเอาที่นี่นะฮะ ก็ใช้เวลา5ปีกว่าซึ่งถือว่านานไม่นานอยู่นะฮะ ทำไมมันถึงนานฮะก็เพราะว่ามัน เรียกว่ามันมีประเด็นหลายอย่างที่เกิดขึ้นด้วยความที่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ใช้ ทำมาหากินของชาวบ้านชาวเกาะเขาเกาะลองบอกเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่ง รัฐบาลก็จะเวนคืนพื้นที่ใช่ไหมล่ะไม่อนุญาตให้ทำอะไรตรงนี้แล้วนะฮะการเวนคืนพื้นที่มันก็มีอยู่ทุกที่ทั่วโลกนั่นแหละอย่างในบ้านเราเนี่ยก็จะมี มาตรการของรัฐบาลก็คือจะต้องหาที่อยู่ใหม่ให้กับผู้คนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอาเขาออกไปแล้วเนี่ย แล้วการบริหารจัดการอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากหลายๆองค์กรนะฮะว่าเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่เป็นธรรมกับประชาชนสักเท่าไหร่เลย หรือว่าสนามแข่งรถนี่มันจะมาทำลายเขาเรียกว่าทำลายธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติทำลายระบบนิเวศอะไรต่างๆหรือเปล่ามันก็เลยยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่นานเหมือนกันนะกว่าที่จะสร้างได้แล้วสุดท้ายก็สำเร็จลงมาจนได้นี่แหละนะฮะ สนามนี้มันก็เป็น อย่างที่ผมบอกไปมันเป็น street race ก็คือ street race หมายความว่ามันเป็นถนนสาธารณะที่ใช้สัญจรไปมาทั่วๆไปในวันธรรมดาที่ไม่มีเกมการแข่งขันเนี่ย แต่ถ้ามีการแข่งขันเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะต้องว่างเว้นไปสัก 2-3 วันก่อนหน้านั้นเพื่อที่จะมาเคลียร์สนามเคลียร์อะไรเพื่อที่จะเตรียมให้เป็น circuit ของรถแข่งนะฮะแล้วมันจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังสนามบินนานาชาติ ของเกาะลอมบอกนี่แหละนะครับมันก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมันดาลิกาซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมีความยาวประมาณ17กิโล นะครับไปจากตรงนี้แล้วก็ไปถึงสนามบินเนี่ยโอ้โหถือว่าสั้นมากครับ17กิโลกว่าๆเอง เพื่อนๆบางคนอาจจะแอบคิดแอบยิ้มในใจแล้วโอ้โหคุณปุ้ยแบบนี้มันก็ดีนะสิแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาส ข้างหน้านะครับอนาคตข้างหน้าคงไม่ใช่สุดสัปดาห์นี้น่าจะไม่ทันนะหรือใครทันอยู่ฮะ <laughs> ถ้าใครทันก็แจ๋วเลยนะฮะเดี๋ยวมาเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยนะ น่าจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อๆไปหรือเปล่าเนี่ยเรียกว่า ลงสนามบินปุ๊บก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็น่าจะถึงสนามนะฮะมันใกล้สนามบิน ก็มาตรงนี้นะครับแล้วประธานาธิบดีวิโดโดแกก็มาแล้วแกก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาลองบิดตามรูปไปได้เห็นนะฮะแต่ไม่ได้เห็นรูปที่แกลงควบมอเตอร์ไซค์นะฮะก็ถือว่าไม่เบาเหมือนกันนะฮะประธานาธิบดีคนนี้ของอินโด ก็มาลงแล้วของสนามเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่17โค้งครับ17โค้งแต่จะมีความยาวที่ไม่ยาวมากครับแค่ 4.3 กิโลเมตร ผมก็เลยค่อนข้างที่จะแปลกใจอยู่เอ๊ะว่าทำไมมันถึงไม่ยาวแล้วก็ มีความยาวทั้งหมดเนี่ยแค่ 4.3 นี่ถือว่าไม่ยาวนะแล้วแบบไหนถึงจะยาวล่ะ มันก็น่าจะประมาณ5กิโลขึ้นไปนะฮะแล้วแต่สนามยุคใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าหลายๆที่ที่ ทำกันมาในยุคนี้ส่วนมากค่อนข้างที่ จะยาวแล้วก็จะมีทางตรงที่ยาวแต่ที่นี่กลับกลายว่าทางตรงก็ไม่ยาวด้วยฮะ แล้วโค้งเนี่ยเยอะ โค้งเยอะผมไม่แน่ใจว่าเขาก่อสร้างขึ้นมาตามภูมิประเทศหรือเปล่านะครับเหมือนประมาณว่าอาจจะต้องการที่จะให้ไม่อยากจะอะไรมากมายคือภูมิศาสตร์มันเป็นมาในแบบนี้ก็เลยสร้างสวมเข้าไป อันนี้ก็เป็นแต่เพียงการคาดการณ์ส่วนตัวของผมนะฮะเพราะว่า layout มันออกมาแบบนี้แล้วมันก็เป็น layout ที่วิ่งแบบปกตินะครับตามเข็มนาฬิกาเขาวิ่งจากฝั่งซ้ายเนี่ยอ้อมวนไปทางขวานะฮะ ก็จะมีโค้งขวาเนี่ยเยอะกว่าแล้วนะโค้งขวาก็คือมี 11 โค้ง โค้งซ้ายก็จะมีอยู่ 6 โค้ง รวมกันก็เป็น 17 โค้ง มีทางตรงแค่ 500 นิดๆนะครับอาตีไว้ 500 500 จะเศษอ่ะนะฮะอยู่ในช่วงระหว่างโค้งที่ 1 กับโค้งที่ 17 นั่นเอง นั่นแหละ แต่โค้ง 17 โค้งนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนี่เราน่าจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าเสียบกันนี่แหลกลานกันเลยทีเดียวล่ะ <laughs> คิดดูนะฮะ แล้วก็มาแล้วในแบบนี้ทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่ามัน จะบอกว่ามันจะเข้าทางทีมไหนมันก็พูดยากเหมือนกันนะ แม้เราจะได้เห็นโค้งเยอะ แม้เราจะได้เห็นทางตรงที่สั้น จะไปบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ Ducati อันนี้ผมหมายถึงว่าในส่วนของ World Superbike ก่อนนะ เอ๊ะแบบนี้ Ducati จะได้เปรียบไหมล่ะ Honda จะได้เปรียบไหม หรือว่าทีมที่เข้าโค้งดีๆ อย่าง Yamaha อย่าง Kawasaki จะดี มันก็ยัง confirm อะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่า ยังไม่มีใครลงมาแข่งลงมาวิ่งเลยครับ ดังนั้นในวันศุกร์เนี้ย จะต้องมารอดูนะครับว่าผลเวลาตัวเลขที่ออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็ใครที่ถามผมว่ามันถ่ายทอดช่องไหนยังไงเนี่ยผมยังไม่มีคำตอบให้นะครับ ผมจริงๆผมเขียนไว้ ในตารางเวลาแล้วล่ะ ผมก็บอกว่าผมไม่แน่ใจ ผมพูดดักไว้เผื่อใครจะมาถามเผื่อใครไม่ได้อ่านไงส่วนมากจะไม่อ่านกันไง ผมก็ยังไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวรอวันศุกร์ก่อน ถ้าเกิดวันศุกร์เขาถ่ายทอดช่องไหนนะก็จะโอเคแหละพอจะเดาทางถูกว่าก็น่าจะถ่ายทอดช่องนั้นทั้ง 3 วัน นะฮะดังนั้นก็ รอไปก่อนหรือถ้าใครทราบใครมีแหล่งที่มาชัดเจนก็สามารถเม้นต์มาบอกได้นะครับอ๋อถ่ายทอดช่องนี้แหละแน่นอนก็ว่ากันไปเนาะ ก็คอยดูนะครับในวันศุกร์ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไร ในส่วนของเวลาเนี่ยค่ายไหนทีมไหนจะทำเวลาได้ดีที่สุด แต่ถ้าจะมาพูดถึงในส่วนของ การแย่งแชมป์โลกที่จะต้องชิงดำกันในตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะเราโฟกัสไปแค่ 2 คนเท่านั้นก็คือ คนที่มีคะแนนนำอยู่ดาวรุ่งจาก Yamaha นะฮะนักแข่งจอมโหดจากตุรกีนะครับทอปาร์ครัสกาติโอกลูอันนี้นำอยู่ 30 แต้มครับ ถือว่า Yamaha หมายเลข 54 เนี่ยมีโอกาสสูงมากครับที่จะล้มแชมป์โลก 6 สมัยซ้อนในปีนี้ได้ แต่ถ้ามองถึงแชมป์เก่าอย่างจอห์นนี่นะครับ JR1 หรือว่าโจนาธาน เรย์ของ Kawasaki เนี่ย มีโอกาสจะป้องกันแชมป์ไหม ถ้าโดยทฤษฎีมันก็มีอยู่แล้วเพราะว่าคะแนนมันยังไม่ขาด นำเนี่ยแต่ด้วยความที่ World Superbike เขาแข่งขันกันหลาย race นะครับใน 1 สนามเนี่ย ก็คือ 1 สนามจะแข่งขันกัน 3 race race ที่ 1 กับ race ที่ 2 ก็จะมี 25 แต้ม รวมกันก็จะเป็น 50 แต้มแล้ว2 race แล้วก็ race Superpole อันนี้จะมีอยู่ 12 แต้มก็เลยจะกลายเป็น 62 แต้ม ใช่ไหมครับอาจจะมีอยู่ 62 แต้มให้ได้ชิงกัน ดังนั้นราสกาติโอโกก็เป็นต่ออยู่เยอะนั่นแหละ คือถ้าสมมติว่าไป ทำผลงานได้ดีใน race แรกนะครับ คว้า 20 แต้มหรือ 25 แต้มมาได้เนี่ย โอเคนะฮะก็จะกลายเป็นว่า โอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกสูงมากๆเลยทีเดียว ถ้า JR1 พลาดยิ่งแล้วไปใหญ่เลยใช่ไหมฮะ ดังนั้นมันจะมาตัดสินกันตรงนี้นะครับทุกคนก็คือการให้คะแนนเนี่ย race ละ 25 นะครับแต่ race Superpole ที่เป็น 12 แต้มเนี่ยอันนี้เขาจะเอามาตัดสินมันเป็น qualify นะฮะก็คือการ qualify แล้วมีคะแนนคล้ายๆคล้ายๆวันนั่นแหละคล้ายๆ sprint race นั่นแหละนะฮะจะเรียกว่าเป็น sprint qualify ก็ได้แต่มันอาจจะให้คะแนนเยอะหน่อยไม่เหมือน F1 นะ F1 ได้แค่ 3 แต้ม 2 แต้ม 1 แต้มแต่ที่นี่ถ้าใครชนะก็ได้ 12 แต้มแล้วก็ แข่งขัน race ที่ 2 ในวันอาทิตย์ก็จะได้ไปสตาร์ทคันแรกด้วยสำหรับผู้ชนะแล้วก็เรียง 1 2 3 4 ลงมาตามอันดับ Superpole race นั่นแหละใครเข้าที่เท่าไหร่ก็จะได้ออกสตาร์ทในวันอาทิตย์ race ที่ 2 อันดับที่เท่านั้น นะฮะก็ถือว่าได้ลุ้นกันพอสมควรนะครับใครที่เชียร์ Kawasaki ก็คงจะแบบว่าลุ้นกันน้ำลายเหนียวแน่ๆนะฮะ แต่ใครที่เชียร์ Yamaha ก็บอกกับผมว่าแหมคุณปุ้ยขอสัก2แชมป์เลยได้ไหม Yamaha ไหนๆก็คว้าแชมป์โลกในประเภท MotoGP แล้ว ถ้า World Superbike เนี่ยก็ไหนๆก็จะเอาก็เอาให้หมดไปเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ถาม FC ของทั้ง2ค่าย2ทีมหน่อยแล้วกันว่า เป็นยังไงฮะรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับ การชิงดำตรงนี้ Yamaha จะชนะรูปแบบไหนจะเป็นยังไง Kawasaki จะแพ้จะชนะยังไงนะครับแฟนๆทั้ง ค่ายเขียวค่ายน้ำเงินเนี่ยว่ากันมาหน่อยนะฮะ แล้วสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งมีอะไรที่น่าสนใจผมเห็นว่าแวบอยู่อ๋อนะครับเกือบลืมไปเลยก็คือ ทุกคนจำฮาฟิซ ไซอารินได้ไหมฮะนักแข่งชาวมาเลเซียฮะ คนที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นมาเป็นนักแข่ง MotoGP ด้วยนะฮะ มาขับในทีม Yamaha Tech 3 ในตอนนั้นนะครับก่อนที่ขับแค่ฤดูกาลเดียวใช่ไหมแล้ว Tech 3 ก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนเขาต่อไปเพราะว่าย้ายไป ทำทีมกับ KTM ไม่ได้อยู่กับ Yamaha เลยทำให้เจ้าตัวเองก็จำต้องลงไปขับ Moto2 นะครับในปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยและผลงานก็ยอมรับนะว่าอาจจะไม่เปรี้ยงสักเท่าไหร่ ดังนั้นก็หาความท้าทายใหม่ฮะฮาฟิซ ไซอารินนะครับ นักแข่งหมายเลข 55 หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ก็ จะไปลงแข่ง World Superbike ในปีหน้าอันนี้ไม่ใช่ว่าลงแข่งแบบชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนบางคนนะฮะคือลงแข่งแบบเต็ม race เต็มฤดูกาลเลยทีเดียว ก็ไปอยู่ใน ทีมโมริวากินะครับใช้รถ Honda ตัวแข่งก็คือ Honda CBR 1000 RR-R หรือว่า Triple R นั่นเอง ทีมโมริวากิก็ถือว่าเป็นทีม ที่เคยทำลงแข่ง World Superbike ก่อนที่ SRC เขาจะมาลงเต็มตัวนะฮะ ดังนั้นโมริวากิในสถานะของปีหน้าคือเป็นทีม Satellite ของ Honda SRC นั่นเองนะฮะก็มารอดูนะครับให้กำลังใจกันได้ว่าฮาฟิซ ไซอารินเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนประสบการณ์ก็ผ่านมาทั้ง Moto2 ผ่านมาทั้ง MotoGP ก็ถือว่าไม่เบานะฮะประสบการณ์เยอะขนาดนี้จะไปได้ดีกับรถ production แค่ไหนกันนะครับทุกคนแล้วก็ทีม Honda ก็จะต้อนรับนักแข่ง2นักแข่งหน้าใหม่ด้วยก็ ผมได้ทำเรื่องราวของพวกเขาไปนะฮะก็คือชาเวียร์ วิเฮนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือมาจาก Moto2 นะครับมาจากทีม SRT นักแข่งชาวสเปนอีกคนหนึ่งก็เป็นสเปนเหมือนกันนะครับก็คือหมายเลข 27 อิเกลเรโคนาอันนี้มาจาก MotoGP ทีเดียวฮะ เลโคนานี่ก็มีประสบการณ์ทั้ง Moto2 แล้วก็ MotoGP โอ้โหปีหน้าก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า Honda ทั้งทีมหลักทีมรองใน World Superbike เนี่ย จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะขนเอานักแข่งโปรไฟล์ดีๆนักแข่งประสบการณ์พอตัวแล้วก็นักแข่งที่อายุยังไม่เยอะด้วยนะครับมารอดูการเปลี่ยนแปลงของ Honda ทั้ง2ทีมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเรามาลุ้นปีนี้กันก่อนนั่นแหละว่าแชมป์เก่าจะปลิวหรือเปล่าหรือว่า Yamaha จะเหมารวมทั้ง2ประเภทกันนะก็มาคอยดูกันต่อไปนะครับทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ